จิตที่ฝึกฝนอบรมดีแล้ว นำสุขมาให้ จิตที่ฝึกฝนอบรมดีแล้วนำความสุขมาให้ นี่ยากคนจะเข้าใจ จิตที่ฝึกฝนแล้วนั้น มันอยู่นิ่งสงบ นั่นแหละความสุขมันยิ่งใหญ่ แต่คนไม่ชอบ มันพาวิ่งพาว่อนพาปรุงพาแต่ง พาคิดพานึก ส่งสายด้วยอาการต่างๆนั่นไม่ค่อยชอบ เพราะวิสัยของใจของจิตนั่น มันแต่ไหนแต่ไรมามันไม่อยู่คงที่ ประมาณมันก็ลิง เต้นอยู่อย่างนั้นน่ะ กระโดดโลดโผนอย่างนั้น คนเราก็เลยเข้าใจว่า เป็นความสุขความสบาย โดดโลดโผนนั้นเข้าใจเป็นความสุขความสบาย จิตที่สงบที่อบรมได้แล้วเข้าใจว่าเป็นเครื่องเดือดร้อน คือคุมให้มันอยู่คงที่ มันไม่โดดโลดโผน เห็นว่าเป็นจิตนั้นอยู่ในบังคับ ไม่มีอิสระ ความเข้าใจของคนเป็นอย่างนั้น จิตที่ ควบคุมได้แล้วนั้น ท่านบอกนำความสุขมาให้ ให้คิดดูว่า อันจิตจิตที่ไม่หยุดไม่นิ่งนั่นน่ะ มันเดือดร้อนวุ่นวายไปกระสับกระส่ายไปหาสิ่งที่รักที่ชอบ ที่ยินดีพอใจก็เพลิดเพลินเจริญใจ ไปถึงไปถูกสิ่งที่ ทุกข์ที่โศกที่เศร้าเสียใจ ก็เดือดร้อนวุ่นวายร้องไห้ร้องห่ม มันไม่อยู่นิ่งได้ ว่าจิตที่เป็นกลางและเป็นอุเบกขา ไม่มีเลย ความเฉยๆคือความอุเบกขาไม่มี ความมันไม่มีนั่นแหละมันจึง เห็นว่าเป็นทุกข์คันเมื่อไม่มีเมื่อมีขึ้นมาแล้วยังเห็นว่าเป็นทุกข์ มันเป็นวิสัยของจิต ต้องดิ้นรนอย่างนั้นเคยเข้าใจว่านั่นเป็นความสุขสบาย เราทำอย่างไรจึงจะให้ความจึงจะให้ยินดีพอใจกับความสุขอันนั้น ความสงบก็ยังไม่ได้ ก็ยังเมื่อได้แล้วก็ยังไม่ยินดีซ้ำอีก มันเหลือกำลังที่จะ พิจารณาให้เห็นได้ ฝึกหัดจิตตรงนี้แหละ ให้เข้าถึงความสงบแล้วเกิดความยินดีพอใจ อิ่มใจกับนั้น ให้อยู่กับนั้น จึงจะได้ความสุขความสบาย ไม่พอใจก็ไม่ยินดีพอใจก็ไม่เกิดความสุขเหมือนกัน แต่ความสุขไปเอาไหนล่ะคะนี่ ไม่ยินดีพอใจกับความสงบแล้วไปเอาความสุขที่ไหน แต่ไหนแต่ใดมา หาความสุขได้ยาก มนุษย์ชาวโลกนี่ตั้งร้อยตั้งพัน ร้อยเป็นร้อยแหละไป หาความสงบสุขไม่ได้ ถึงแม้พวกปฏิบัติก็ลองดูเถอะ จะอยู่ได้สักครู่หนึ่งขณะหนึ่งเท่านั้นนะ วิ่งว่อนอย่างนั้นน่ะ หาความสงบสุขไม่ได้ จึงว่ามนุษย์ชาวโลกยินดีพอใจในวิสัยของของมาร คือความทุกข์นั่นเอง มันหลอกมันลวง หลงไปตาม วิสัยของมัน วิสัยชอบวิสัยรักวิสัยยินดีพอใจ เพลิดเพลินเจริญรุ่งไปกับสิ่งต่างๆ สิ่งทั้งหลายนั้น หาได้เข้าใจว่าเป็นของไม่มีสาระไหม เรายินดีในสิ่งใด เพลิดเพลินรุ่มหลงในสิ่งใด สิ่งนั้นไม่ใช่ ที่จะมั่นคงถาวร มีวันหนึ่งจะต้องชิบหายเสื่อมสูญจาก ความเป็นจริง ยินดีในสิ่งของวัตถุต่างๆ เงินทองเขาของสมบัติเรายินดีพอใจ ชอบใจ สิ่งนั้น หาได้รู้จักว่ามันจะพลัดพรากจากเราไหมเข้าใจว่าเป็นของตนของตัวจริงๆจัง คืออัตตาคือตนตัว ยึดมั่นถือมั่นเวลามัน เสื่อมสูญไป เกิดเศร้าโศกเสียใจเดือดร้อน นั่นมันความสุขที่ไหนนั่น สิ่งที่รักที่ ถ้าหากเราพลัดพรากจากของรักของชอบใจ ท่านก็บอกไว้แล้วว่าพลัดพรากจากของรักชอบใจเป็นธรรมดา แต่หากมันเห็นไม่เห็นเป็นธรรมดาสิ มันเห็นเป็นของตนของตัวจริงๆจัง แท้ที่จริงมันธรรมดามันต้องเป็นอยู่อย่างนั้น เราเข้าไปสวมไป รักไปกอดเราเฉยๆนี่ เอามาเป็นของตนของตัวเฉยๆนี่ สิ่งนั้นจะต้องพลัดพรากจากไปเป็นธรรมดา ปิยโตยายเตโสโก รักในสิ่งใดชอบในสิ่งใด ความโศกเกิดจากสิ่งนั้นแหละ ถ้าหากพ่อแม่พี่น้องบุตรหลานของเรา เป็นของเราเราถือเป็นของเรา พลัดพรากจากไป มีความทุกข์โศก แสนที่จะทุกข์โศก คันหากเป็นคนอื่นคนไกล ที่ไม่ใช่ญาติของเรา ก็เฉยเฉย มันนั่นแหละปิยโตยายเตโสโก ปิยโตยายเตพยัง ภัยเกิดจากของรัก ความโศกเกิดจากของรัก ภัยเกิดจากของรัก ภัยอันตรายต่างๆที่มาถึงลูกของเราหลานของเราพ่อแม่พี่น้องของเรา เกิดความเดือดร้อนวุ่นวาย เพราะถือว่าเป็นของเรา ถ้าภัยถึงคนอื่น เฉยเรา ไม่เห็นเดือดร้อนวุ่นวายอะไร ปิยโตวิปมุตตสะนัตถิโสโกพุทโธพยังอะไร ถ้าไม่ไม่เกิดความรักก็ไม่มีภัย ไม่มีความสุข อันนี้แหละจิตมันหลอกลวง ของเขากับของเราก็เหมือนกัน เกิดมาในโลกนี้ เหมือนกัน ธาตุสี่น้ำเหมือนกัน ธาตุสี่น้ำไฟลมเหมือนกัน ที่เราไปสมมติว่าเราว่าเขานั่นนะ มันยังค่อยทุกข์มันค่อยเป็นโศก มันค่อยเดือดร้อน นั่นน่ะมันหลอก สมมติว่าเราว่าเขามันหลอกสมมติว่าตนว่าตัวนั้นมันหลอก แท้ที่จริงมันไม่ใช่ของใครของเกิดดับเกิดดับอย่างนั้น จึงควรพิจารณาอยู่เสมอเสมอ ว่าของอันนี้เป็นเกิดดับเกิดดับอย่างนั้นตลอดเวลา อย่าให้เข้าไปยึดไปติดได้ ถ้าหากเข้าไปยึดไปติดก็ ต้องบอกมันด้วย นั่นมันหลอกลวงเราแล้ว จิตมันหลอกลวงเราแล้ว มันเราลวงให้เราหลงให้มัวเมาแต่ พระพุทธเจ้าท่านสอนพวกเราสอนนักสอนหนา วัวพวกเราจะไปหลงไปหลงตามมัน ตามเลขกลมายาของมัน สอนเท่าไรก็ยังไม่ก็ยังไปติดกับเลขกลของมันมายาของมันอยู่นั่น นี่เราจึงว่ามันยากยากตรงนี้แหละ ยากที่จะละจะถอนตรงนี้ไม่ต้องไม่ต้องละตรงอื่นไม่ต้องถอนตรงอื่นนะ จะอยู่ใกล้ชิดกันก็ตามไม่อยู่ไกลแสนไกลก็ช่างเถอะ ถ้าหากละตรงนั้นแล้ว อยู่ใกล้ชิดก็เหมือนกับอยู่ไกล อยู่ไกลก็ยิ่งแสนไกลไป ห่างเหินจากเรา ตั้งร้อยโยชน์พันโยชน์ อย่าไปคิดถึงเรื่องอื่นเฉพาะตัวของเราก็แล้วกัน เอาตัวของเรานี่ซะก่อน เรารัก เราชอบเรายินดีพอใจ แขนขาอวัยวะทุกชิ้นส่วน ถือว่าเป็นของตัว เจ็บ หูเจ็บตาเจ็บ แข้งเจ็บขา เจ็บเอวก็เข้าใจว่าเป็นของเรา แท้ที่จริงจิตมันหลอก มันเกิดขึ้นมาปรุงแต่งขึ้นมาแล้ว มันทั้งเป็นอยู่อย่างนั้น สิ่งที่กระทบกระเทือน มันก็กระทบกระเทือนเดือดร้อนอยู่อย่างนั้น ตามเรื่องของ ของจิต หรือตามเรื่องของกาย จิตไม่ได้เกี่ยวจิตจิตไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วก็หมดเรื่องกันไป ถ้าไม่เชื่อก็ลองดู จิตเราทำความสงบเต็มที่แล้วนะ ของนั้นหายหมดไม่มีอะไรหรอก พิจารณาเฉพาะนี้ซะก่อน เห็นเฉพาะนี้จริงจังลงไปซะก่อน แล้วก็ไปพิจารณาสิ่งอื่นต่อไป จึงว่าตัวของเรานั้น เป็นบทบาทที่ตั้ง ของธรรมทั้งหลาย พิจารณาได้ก็เอาพิจารณาไปเถอะ ตัวของเรา ถ้าพิจารณาตัวของเราแล้ว ไม่ชัดเจนในตัวของเราแล้วไม่ปล่อยวางในตัวของเราแล้วสิ่งอื่นไม่ต้อง ไม่ต้องพูดหรอก มันต้องเกี่ยวข้องทั้งเรื่องอื่นหมดทุกสิ่งทุกอย่าง นี่ว่าธรรมไม่อยู่ในที่นี้ เห็นที่นี่เป็นธรรม ที่อื่นที่อื่นมันก็เป็นธรรมหมด ของอื่นก็เป็นธรรมหมด ธรรมคืออะไรก็ธาตุสี่น้ำไฟลม เรียกว่าธรรมธาตุ พิจารณาเป็นธรรมธาตุ ความเกิดความดับเป็นธรรมธาตุอันหนึ่ง พิจารณานี้เป็นธรรมธาตุแล้วสิ่งอื่นนอกจากกายของเราก็เป็นธรรมธาตุทั้งหมด พิจารณาอย่างไรอย่างไรไม่จะเป็นธรรมธาตุ เอาตรงนั้นเนี่ยให้มันชัดเจนตรงนั้นเนี่ย แท้ที่จริงมันเป็นธรรมธาตุอยู่แล้วแต่เราไม่เห็นเป็นธรรมธาตุนั่นสิ มันสำคัญอยู่ตรงนั้นเลย เราเกิดขึ้นมาได้เรียกว่าเอาธาตุสี่ที่น้ำไฟลมมาเกิด นั่นแหละธรรมธาตุ เป็นแข้งขาอวัยวะทุกชิ้นส่วน นั่นก็เป็น ธรรมธาตุทั้งหมด แต่เราไม่เห็นเป็นธรรมธาตุเห็นว่าเป็นตนเป็นตัวเห็นเป็นเราเป็นเขาขึ้นมา มันยังไม่ มันจึงไม่ลงเป็นธรรม มันเป็นโลกไปเสีย สมมุติบัญญัติไปเสีย สมมติว่าตนว่าตัวสมมติสมมติว่าแข้งว่าขาอวัยวะทุกชิ้นส่วนสมมติว่า ไม่เป็นสมมติไปเสีย ถ้าพิจารณาลงถึงธรรมธาตุแล้ว ไม่มีหรอกของพระนั้น ของมันเกิดดับเกิดดับอย่างนั้นเกิดขึ้นมาแล้วก็ มันก็ดับลงไปของเก่าเกิดขึ้นมาก็ดับของเก่า เรื่องธรรมธาตุนั่นเอง เราไปสวมเข้า เอาจิตวิญญาณนี่เข้าไปสวมเขานั้นไปถือเอาเฉยๆนี่ นั่นอย่างว่ามันหนาแน่นยิ่งกว่าหนา ยิ่งกว่าภูเขา มันบังอยู่ตรงนั้นแหละ ไม่เห็นชัด ตามเป็นจริงของมันตรงนั้น ถ้าหากว่าเห็นชัดตามเป็นจริงของมันแล้วของนั้นไม่มีหรอก สมมติบัญญัติเฉยๆนี่ ว่าตนว่าตัวว่าเราเขาสมมติทั้งนั้น ถ้าไม่เห็นสมมติ แล้วเราไม่ยึดถือก็เป็นวิมุตติเท่านั้นเอง